คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะผมใน map ของ Blox Fruits นะครับในวิดีโอนี้นะครับอ่าเรียกเป็นว่าเซตแล้วกันนะครับคือหลังจากที่ผมนั้นว่างจากการทำอ่า thesis นะครับผมหรือว่าโปรเจกต์จบของมหาลัยตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยก็ว่างแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะมาทำวิดีโอให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับก็จะพยายามลงทีๆนะโอเคถ้าเกิดใครที่ไม่กดไลค์นะผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะขอร้องแล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะในวิดีโอนี้นะครับเป็นเซตเซตที่มีชื่อว่าคือผมอยากจะเรียกซีรีส์นี้ว่าเป็นซีรีส์ที่จะนำเอาผลปีศาจนะครับมา combo กับอาวุธแล้วก็ melee style นะครับต่างๆนานาภายในเกมนะครับแต่ในคลิปแรกนี้นะครับผมผมจะทำเป็นผลปีศาจสายฟ้านะครับไปเลือกก่อนเลยมันเป็นเซตสายฟ้าแล้วกันนะครับก็ผมมีผลสายฟ้าที่ถาวรแล้วนะครับแล้วก็ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็บอกเลยว่า combo กับนี่เลยผลผลสายฟ้า นี่นะครับ ผลสายฟ้านะครับแล้วก็นี่เลย พองนะครับผม นี่อันนี้นะฮะคือเนื่องจากว่าตอนแรกผมจะเอาพองเนี่ยมาตบบอสแบบโง่ๆเลยนะแต่ว่าเออเอามา combo กับหลายๆอย่างดีกว่าอย่างเช่นมิง อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ในวันนี้จะเป็นเซตสายฟ้านะครับผมมิลีมิงนะครับผลสายฟ้านะฮะแล้วก็เป็นนี่เลยอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู stat นะครับนี่คือ stat ของผมนะนี่นะตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ reset stat ผมว่าเลือดผมอาจจะ defense ออกไปนิดนึงแล้วกันนะครับเราจะทำการนี่เลยทุกคน refund stat นะครับผมรีไปเลยโป้งนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มดาบเอานี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเอาดาบก่อนดาบมันเท่าไหร่นะตอนนี้มันห้าสองห้าใช่ไหมห้าสองสี่แล้วกัน เน้นดาบ เน้นนี่ อ่ะแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เราก็ใส่ไปเลยนะครับผมเป็นเจ็ดร้อยหกสิบสองนะ เจ็ดร้อย หกสิบ หนึ่ง โบ๊ะโบ๊ะ อ่ะเหลือหนึ่งโบ๊ะโบ๊ะ โอ้ทุกคนดูเลือดครับนี่คือเลือดนะครับนี่คือเลือดที่เราจะใช้ในการตบบอสนะครับผมเราจะ reset ตัวละครก่อนเนื่องจากว่าถ้าผมใช้ตอนนี้นะครับเลือดมันจะไม่รีนะแล้วมันรีช้ามากมันจะไม่เชิงไม่รีนะแต่มันรีช้ามากส่วนของตกแต่งนะครับเอาเป็นอะไรดีครับถ้าผมแนะนำนะครับเราจะเอาที่โหดที่สุดเลยนะเอาที่โหดที่สุดเลยก็คือผ้าคลุมสีแดงครับ Dark Coat ครับทุกคนเราใส่ไปเลย โอ้ สุดยอดโอเคเรามารีวิว skill ก่อนนะครับเรามาที่ melee style นะครับผม melee style มีทั้งหมดสาม skill นะครับผม skill หนึ่งก็จะเป็นการทุบ skill สอง จะเป็นการพุ่ง skill สามก็จะเป็น electro อย่างนี้นะครับช็อตนะครับ อ่าศัตรูที่ยืนอยู่ด้านหน้าจะติด stun นะครับผมต่อมาผลปีศาจ skill หนึ่ง เป็นสายฟ้านะครับเป็นมังกรนะฮะสอง อ่านี่คือฟ้าผ่านะครับผมสามก็ จะเป็นแบบนี้ ผ่าลงมาเลยส่วน C มันจะเรียกบอลใหญ่มาเลยแล้วก็ปาลงกับพื้น โอ้โห โคตร โอ พี ครับทุกคนอันนี้คือทั้งหมดนะครับส่วนอันนี้จะเป็นการ dash นะครับผมจะเก็บชาร์จด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะฮะต่อมาที่พองเวลสองนะครับผมวิธีการได้ก็คือทำ awake นะครับคือเงื่อนไขก็คือพองเวลหนึ่งเนี่ยเราต้องปลดล็อกทุก skill นะครับถึงจะสามารถทำพองเวลสองได้นะครับคือเวลาเราลงดันเนี่ยแล้วเรา awake ผลปีศาจสายฟ้าทุก skill นะครับแล้วก็มีพองเวลหนึ่งที่ปลดล็อกทั้งสอง skill อะนะครับมันก็จะมีให้ซื้อนะฮะอันนี้ก็คือพองเวลสองที่เราได้มาก็คืออันนี้นะครับผมนี่มาดูที่ skill ครับ skill หนึ่งก็คือ Hand of God นะครับ ปงปงปงแล้วก็ ฟ้าผ่าลงอันนี้นะครับผมอันนี้คือทั้งหมดของสามอันนี้นะโอเคสามอันนี้โอเคเราจะทำการตบบอสนั่นแหละนะฮะแต่เราจะจับเวลานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำได้เร็วขนาดไหนนะครับอยากไป New World เหมือนกันนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันยากไปนะคลิปมันจะยาวเกินนะฮะฉะนั้นขออยู่ที่นี่สักพักแล้วกันนะครับโอเคครับผมทุกคนผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับสาม สอง หนึ่ง ว้าวไปแล้วนะครับผมจริงๆเราสามารถใช้สายฟ้าได้นะครับแต่ว่าสายฟ้าเนี่ยเราเอาเก็บไว้ใช้ในการ teleport ระยะใกล้ๆน่าจะพอนะครับมันก็จะมีช่วงที่ผมตัดด้วยนะครับช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้ เล่นอะไรกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ Resident Evil นะครับผม Village นะครับได้ทำการปล่อยออกมานะครับผมบอกเลยว่า ผมนั้นแฟนพันธุ์แท้มากแล้วผมก็ไปเล่นจบมาภายในวันเดียวนะครับบอกเลยโอ้ผมได้ Shark Saw นะครับนั่นก็คือดาบนะครับเอ้ยเราจะไปนู่นเลยเอ้ยไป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 ปิดเทอมนะฮะก็เปิดเดือนหน้าใช่ไหมเดือนหน้าวันที่หนึ่งนะครับจะโดนเลื่อนหรือเปล่านะเออก็คือสถานการณ์โควิดนะครับใครที่ นี่ใช้นี่บ้างใครที่แบบว่าอยู่ที่พื้นที่เสี่ยงก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ นี่โดนทุกอย่างเลย skill ทุก skill โคตรเสียงดังครับบอกเลยว่าเสียงดังมาก อ่ะผมให้นะอันเนี้ย ผมให้นะเนี้ยเอาไป ทีเดียวครับทุกคนก็ stat อันนี้นะครับถามว่าผมแนะนำไหมคือถ้าเราเลือดเยอะเนี่ยเราก็จะรอดได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดเราเลือดน้อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะเออเลือดเยอะเนี่ยคือถ้าเกิดเราโดนตีนะหาย ห้าพัน เนี้ยสมมติว่าเลือดหาย ห้าพัน เนี้ยแต่เลือดเรามีแค่ สี่พันห้าร้อย เงี้ยมันก็เราก็ตายใช่ไหมแต่โดยปกติเลือดมันมี เจ็ดพัน นะครับมันก็จะเหลือ สองพัน ในการเอาชีวิตรอดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะอันนี้ stat นี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปผมอาจจะมาทำสอนนะครับผมสอนแบบให้ดูนะครับว่า stat แบบไหนคู่ควรแบบไหนอะไรแบบยังไงนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วคือ ผมก็ชอบ stat ดาบไปทางดาบมากกว่าผลปีศาจเอาไว้แบบ combo นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะผมไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจเรื่อง พี วี พี นะครับอ๋อใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับใครอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับเซตอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะฮะเซตที่ผมใช้ก็คือสายฟ้าแบบล้วนๆเลยนะครับผมล้วนๆเลยไม่มีอะไรผสมเลยแล้วก็ไปเน้นผ้าคลุมที่จะแสดงผลกับผลปีศาจนะครับผมที่แรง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 มาก โอเคเราจะ นี่ไป ชาร์จ ชาร์จ นี่แบบนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมลองใช้ทุก skill นะครับ skill หนึ่ง ไม่โดน มง ช็อต แล้วก็ พาเอียง เปียง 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 โอ้โห โอเคครับ โอเค เราใช้ทุก skill นะ โอ้โห ไทเดน drop ครับทุกคน นี่คือลองใช้ทุก skill นะ แรงนะครับ แรงนะครับ ผลปีศาจสายฟ้าที่ตื่นมานะครับ เดี๋ยวอัปเดตถัดไปเนี่ย อ่า ไม่รู้ว่าผลตื่นจะมาอีกหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเป็นการอัพ เอ้ย เดี๋ยวเขาพูดแค่ว่า เกาะนี้จะเป็นเกาะสุดท้ายนะครับ แต่ว่าผลปีศาจที่จะทำตื่นเนี่ย ก็ยังคงคิดว่าอยู่ในโลกสองอยู่นะครับ ผมยังคิดอยู่แบบนั้นนะว่าโลกสองของเราก็คือจะเอาเป็นที่แบบแนวทำผลตื่นอะไรซะมากกว่า น่าจะแบบยังมีปริศนาอะไรให้เราค้นหาอยู่แหละ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เฮ้ย นี่ โดนใช่ไหมครับ โดนนะฮะ เฮ้ย โอ้โห โดน ไป ตาม น่าจะโดนหมดนะ นี่ นี่ ยายา นี่ ตันเดอร์ เฮ้ย นี่โดนช็อตได้ไหม นี่ไง เอาหมัดต่อยตาย เผ่ามิงนะครับผมเป็นเผ่าที่น่าจะตื่นในอัปเดตหน้านะ ไม่ใช่ตื่นดิมันไม่เชิงเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็น วี สอง อะ ไอพวกนี้ก็เรียกว่า awake ก็ได้นะ ไอพวกของที่เราได้จากชื่อเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นขั้นสองเนี่ย เราก็ตั้งชื่อเป็น awake ก็ได้นะ มาละ เจอกัน เฟล เฟล โอ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้ หมุน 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 เอานี่ไป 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 ใส่ทุก skill ครับทุกคน ใส่ทุก skill ครับ ใส่ทุก skill เอาไป เอาไป Hand of God เอาไป นี่ครับ เราเน้นใช้ skill เน้นใช้ skill ฟ้าผ่า เอาไป นี่ไง อุ้ย ตดใส่ นี่ไง อุ้ย โอ้โห skill นี่ไง นี่ช็อต ช็อต นี่ไง อืม skill ฟ้าผ่าอะไรแล้วไหมล่ะ เออ ไม่ตายด้วยนะฮะ ตายแล้วครับ สวย อันนี้คือวิธีการ combo นะครับ ใครดูไม่ทันนะฮะ ก็ไม่ต้องดูนะครับ คืออันนี้เมื่อกี้มั่วนะครับ คือเราเรียงเลยนะ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม skill หนึ่ง skill สอง skill สาม skill สี่ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็วนมาที่เดิมนะครับ แล้วก็อันไหนที่ cooldown เสร็จเราก็ใช้อันนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ All Star ก็กำลังจะอัปเดตด้วยนะครับทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนนั้นชอบ All Star หรือเปล่าแต่เพียงแค่ว่าผมนั้นชอบมากๆเลยนะฮะทุกคน ผมอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองดูนะครับ All Star แบบนี้ ดีจริงๆเฮ้ยนี่มันดีมากเลยนะไอ้ skill skill เนี่ย skill นี้มันดีใช้ได้เลยนะ เวลาแล้วอ๋อเรืออย่าติดดิโอ้โหเรือไม่ติดโอเคโอ้โหเมื่อกี้เรือไม่ติดอยู่ข้างในเลยโอเคต่อไป Mob Leader Mob Leader skill ซาดเฮ้ยผมถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้มันจะถึงป่ะ โอ้ shit อ่ะผมให้ ของขวัญวันเกิด นี่เราใช้เซตสายฟ้าตบบอสนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เซตนี้จะมีใครเคยเอาไปใช้บ้างครับเซตนี้เซตสายฟ้าปืนไม่รู้ว่ามีสายฟ้าหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้คือเซตที่ผมพอคิดได้นะ หมัดสายฟ้าทุกอย่างเป็นสายฟ้าหมด ของดีจริงๆครับไป เฮ้ยเป็นไงเป็นไง บอกเลยว่า skill F เนี่ยโคตรเท่เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ โดน เปียงเปียงเปียง สวย นี่เก็บชาร์จเก็บชาร์จ ได้เวลาแล้วเอ้ยโอ้โห ไปเลยเหลือแค่เผ่านะไม่ใช่เผ่ามิงนะฮะจริงๆเราต้องมีกระต่ายนะ เออแต่เราไม่ใช่เผ่ามิงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยาฮู ผมมาแล้ววู้ สายฟ้า ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เวลาแล้วใครนุมึงต่อยเอส ทำไมมึงถึงต่อยเอส เอสไปทำอะไรให้มึง เอสไปทำอะไรให้มึง เอสมันทำอะไรให้มึงใครนุ นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอสทำอะไรให้มึงแล้วทำไมสายฟ้าไปอยู่บนนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ไม่นะไม่นะไม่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  <laughs> no charge left โอเคทุกคนเหลือตัวสุดท้ายนะครับเหลือสองตัวสุดท้ายไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับก็ในเซตหน้าใครที่อยากให้ผมใช้เซตอะไรเซตเซตมาถึงเซตอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับใครที่ไม่กดนะครับขอร้องละได้โปรดเอื้อมมือไปกดไลค์นะครับปัดหน้าจอลงมาหรือย่อสกรีนลงมากดไลค์ผมหนึ่งทีนะเพื่อเป็นกำลังใจนะในคลิปที่แล้วคือคนกดไลค์โคตรเยอะผมดีใจมากนะครับแล้วก็อ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับ Blox Fruits ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วแต่ผมก็ยังพยายามทำหาคอนเทนต์ Blox Fruits มาให้ทุกคนได้ดูโอเคไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรนะในใน Blox Fruits เนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะคอนเทนต์แต่ว่าก็นั่นแหละครับทุกคนก็รอรอติดตามแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับเป็นคอนเทนต์ที่น่าจะเป็นคอนเทนต์กิจกรรมด้วยนะครับก็จะแบบเอ้ยนี่นะแล้วผมก็แจกผมก็แจกผมก็แจกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับในวิดีโอมันจะเป็นแค่ หนึ่งอาทิตย์ เอ้ยไม่หนึ่งเดือนจะมีครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนั้นจะเป็นวิดีโอที่แจกนะฮะทุกคนอ่าตามนั้นนะตามนั้นน่าจะมีแจกมีแจกก็รอติดตามนะครับประมาณสักวันที่สิบห้า สิบหกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอนั้นออกมานะครับ ก็รอติดตามกันด้วยเด้อ เดี๋ยวเวลาแล้วครับตอนนี้เราต้องปีนขึ้นแบบนี้แล้วไม่ได้มีผลที่สามารถบินได้นะ ว้าว เอ้ย no charge no charge เอ้ยชาร์จมาแล้ว no charge left left เหรอ left นี่มา โอเคได้เวลาไม่ลืมตบบอสตัวไหนเนาะมีคนบอกพูดเยอะมากครับคูซันยังไม่ตบพี่เออเอาจริงๆคูซันมันตบไม่ได้นะครับ คูซันมันตบไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ คูซันมันไม่สามารถเข้าไปตบได้นะเจีย มา เอานี้ไปกิน ถึงแม้มึงจะไม่หิวก็เหอะเออ โอ้สั่นแบบมากสั่นแบบจริงๆสั่นแบบโคตรๆ สั่น ช็อต แล้วก็ทุบ แล้วก็ teleport ไปนู่นก่อนโอ๊ยไม่ทัน นี่ไงละมึง โดนโดนเข้าไป บอกเลยว่าสุดยอดมากครับผม skill การ combo ผลสายฟ้ากับดาบสายฟ้าแล้วก็เผ่ามิงที่เป็นสายฟ้าโอ้โหบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนอันนี้ได้นะครับบอกเลยสุดยอดจริงๆนะฮะ มา มึง เอเนล ทุบก่อนเอาไม่โดนด้วยมงด้วยอ้าวนี่เลย skill นี้ ต่อไป Hand of God อะไรก็ไม่รู้โยนไป โยนไปโยนไปให้หมด โอ้คือผลสายฟ้าของจริง มึงมันของปลอมเอเนล เอา ไม่โดนด้วยขอบคุณมากโอ้โหเฮ้ยนี่นี่เป็นไง skill มึงกับ skill กูมันแตกต่างกันเอเนล skill คุณกับ skill ผมมันแตกต่างกันเจอนี้หน่อยไหม เออโอ้โหบอกเลยว่านี่ครับผมนี่คือทั้งหมดนะครับที่เราทำการตบบอสนะฮะเผ่ามิงผลปีศาจสายฟ้า แล้วก็เป็นกระบองนะครับผมพองเวลสองนะฮะที่มีพลังของเอเนลนี่ก็มีพลังของเอเนล โอ้พลังเอเนลทั้งนั้นในนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเป็นของเผ่ามิงนะครับ เป็นมีดีสไตล์ที่ไม่น่าเกี่ยวกับเอเนลเลยนะครับ <laughs> ก็ตอนนั้นนะครับก็เวลาก็จะประมาณนี้นะฮะตามที่ผมย่อให้เลยไม่ใช่ย่อขยายให้เลยนะครับนี่ครับตามนี้เลยเวลาเราทำได้เท่านี้เอาจริงๆคืออย่าไปสนใจเวลาครับเราแค่มาทดลองนะครับใช้สาม item นี้ที่เราเนี่ยสาม item ไม่รวมอันนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เราสวมใส่อยู่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ครับอันนี้ครับบอกเลยว่าใครที่เคยใช้อันนี้ไป combo ครับฝากคอมเมนต์ด้วยด้วยนะครับว่าทุกคนนั้นใช้ combo แบบไหนนะครับกดตัวอะไรก่อน skill อะไรก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคอนเทนต์หน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ